ฟีฟ่าออนไลน์4 ในปี 2023 เริ่มต้นยังไงสำหรับผู้เล่นใหม่ แล้ววันนี้ผมจอนก็จะมาแนะนำนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะที่อาจจะหลงเข้ามาดูในคลิปนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะโอเคละ FIFA Online4 นะครับเป็นเกมของค่าย Garena นะฮะเพราะฉะนั้นการที่จะเล่นเกมนี้ได้ก็ต้องมี ID Garena ก่อนก็ไปสมัคร ID Garena ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็โหลดเกมมานะถ้าเกิดว่าเรามี ID แล้วนะฮะก็สมัครเข้ามามันก็จะให้ตั้งชื่อเลือกสโมสรที่ชอบนั่นนู่นนี่นะครับผมซึ่งในเกมออนไลน์เกมนี้เนี่ยมันจะมี 2 โหมดนะครับก็คือโหมดทีมสโมสรโหมดนี้ก็จะเน้นเล่นกับบอทนะครับนี่ฮะ league match นะครับก็ถ้าเกิดว่าเราเลือกทีมไหนมันก็จะจับเราไปเล่นในลีกนั้นๆนะฮะอย่างผมเลือกบาร์ซ่ามันก็จับมาให้เล่นในลีกของลาลิก้าสเปนนั่นเองก็จะเจอกับทีมในสเปนนั่นเองนะครับผมเนี่ยนี่ครับมีตารางอันดับให้ดูนะครับว่าเราอยู่อันดับไหนแล้ว แล้วก็มีสถิติให้ดูด้วยครับว่าใครยิงเป็นดาวซัลโวสูงสุดตอนนี้นะครับอันนี้ทีมผมนะยังไม่มีอะไรเลยนะเป็น ID แบบเก่าเก็บมากๆนะครับชื่อทีมว่าอีมินาสการเรนะ ซึ่งผมเอามาทำคลิปในวันนี้เพราะว่าจะปั้นทีมนี้แหละครับไม่รู้ว่าจะปั้นได้นานแค่ไหนนะทีมนี้นะครับแต่ว่าในอนาคตน่าจะเอามาแจกคนดูแน่นอนครับโหมดนี้ก็จะไม่จำกัด FP นะครับคือจัดได้เต็มที่เลยนะครับแล้วก็ฝึกฝีมือกับบอทหรือว่าเล่นแบบโหมดลีกได้นี่ก็เพลินๆเหมือนกันนะสำหรับใครที่เริ่มต้นนะครับหรือถ้าแบบเอ้ยไม่อยากเล่นกับบอทว่ะอยากเล่นกับคนนี่ฮะตรง fantasy team เนี่ยอันนี้เป็นโหมดที่สำหรับเล่น ranking เลยนะครับแต่ว่าจำกัด FP นะนี่ครับมันจะมีตรงนี้ครับค่า FP ครับผมมันจะจำกัดในปัจจุบันที่ผมถ่ายคลิปอยู่นี่มัน 230 นะครับคือนักเตะแต่ละตัวเนี่ยมันจะมี Fantasy Point ครับหรือว่าค่า FP เนี่ยต่างกันนะครับยิ่งตัวใหม่ๆนี่ค่า FP ยิ่งเยอะนะครับยิ่งเก่งๆค่าพลังสูงๆนี่ FP ยิ่งเยอะนะครับและตอนนี้นะครับนักเตะที่เข้ามาล่าสุดอย่าง Team of the Year 23 นะหรือว่าทีมยอดเยี่ยมแห่งปีนะครับค่า FP เนี่ยสูงถึง 29 เลยทีเดียวครับโอ้โหลีโอเนลเมสซี่ครับปีนี้ โอ้โหค่าพลัง 114 ครับอันนี้บวก1นะครับ FP 29 ครับโคตรเยอะนะซึ่งแนวทางการจัดทีมหรือว่าจัด FP ให้มันลงตัวเนี่ยเดี๋ยวผมจะแนะนำอีกทีนึงแล้วกันนะครับอันนี้ผมแนะนำแบบเรื่องของการเริ่มต้นโหมดการเล่นก่อนแล้วกันนะแล้วก็สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับที่แบบว่าไม่รู้จะเล่นแผนอะไรนะครับผมแนะนำง่ายๆครับมาตรงนี้ครับ Ranking Match นะครับ <laughs> ผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไป Copy แผนหรือดูแผนของ Top Ranking เซิร์ฟไทยกันนะครับพอมาที่ Ranking Match แล้วนะครับอันนี้ผมยังไม่ได้เล่น rank นะก็มาที่ Champion Rank ตรงนี้ครับนี่ครับเราจะเห็น Top Rank ในปัจจุบันนะครับว่ามีใครบ้างตอนนี้มีขึ้น Super Champion หรือว่า rank สูงสุดเนี่ย3คนนะครับแต่ว่าเราสามารถดูซีซั่นก่อนๆได้นะครับนี่ฮะ นี่ครับที่1ซีซั่นก่อนก็จะมีชื่อปรากฏอยู่นะครับผมแต่ว่าผมจะเอาปัจจุบันแล้วกันนะผมจะส่องคนนี้ครับ Next Express ป๋องนะครับผมก็เป็นผู้เล่นระดับสูงแล้วครับดูทีมครับ แสบตากันเลยทีเดียวนะฮะนึกว่าสุลต่านก็วิธีการนี้นะครับก็เป็นการส่องทีมชาวบ้านนะครับแล้วก็ส่องแผนนะครับว่าเขาเล่นอะไรยังไงนะครับเผื่อใครที่แบบว่ามาเล่นใหม่แล้วแบบไม่มีแนวทางแผนอะไรอย่างนี้แล้วก็ไม่อยากจะคิดเองนะครับอยากจะแบบลองแผนชาวบ้านนะก็กดส่องมาแบบนี้นะครับแล้วก็มาที่แผนนะครับก็เลือกเอาเลยครับว่าจะเล่นแผนไหนนะครับแล้วก็กดตรงนี้ครับ Copy ครับทางขวาบนครับแล้วก็มาใส่ Fantasy Team นะครับ Fantasy Team เลือกตรงนี้นะครับแล้วก็มันจะมี Squad A B C นะครับก็เอาแผน A แล้วกันนะแผน A1 นะครับ Copy ลงไปเลยครับ แล้วก็อย่าลืมมาก๊อปกลยุทธ์ด้วยครับเมื่อกี้เราก๊อป A1 ใช่ไหมแล้วก็ก๊อปเนี่ย A1 เหมือนกันครับ Copy ครับแผนเมื่อกี้นะครับมาใส่ที่ Fantasy Team Squad A แล้วก็ Tactic ที่1นะครับพอก๊อปปั๊บแล้วก็ปิดหน้านี้ไป1ทีครับ แล้วก็มาดูในทีมเรา ปั๊บนี่ฮะมันก็จะเป็นแผนเดียวกันกับที่เราไปก๊อปมาแล้วนี่คือการส่องทีมและ Copy นะครับผมเป็นแนวทางเอามาลองเล่นดูแต่ผมก็ จะบอกว่า ไม่ใช่ทุกแผนนะครับที่มันจะเข้ากับเรานะครับเพราะว่าสไตล์การเล่นหรือวิธีการเล่นของ top rank เนี่ยบางทีแบบว่าเขามีความซับซ้อนหรือว่า <laughs> มีรายละเอียดที่มันเยอะมากนะครับแต่ก็อาจจะเป็นไกด์ให้สำหรับใครบางคนนะครับที่อาจจะแบบไม่รู้ว่าจะใช้แผนอะไรดีครับก็ไปก๊อปชาวบ้านนั่นเองครับและในการเล่น ranking นะครับก็จะมีอีก2โหมดนั่นคือ ranking แบบ 2-2 นั่นเองนะครับอันนี้ก็สามารถที่จะเล่นกับเพื่อนได้นะครับเล่นแบบทีม 2-2 นะฮะก็สนุกไปอีกแบบนะครับเวลาที่แบบมีเพื่อนเล่นด้วยอะไรเงี้ยก็จะค่อนข้างดีครับสำหรับ ranking นี้และสำหรับบท 2-2 นะครับก็จะให้เลือกสไตล์การเล่นก่อนเลยนะครับเราสามารถที่จะสุ่มผู้เล่น 2-2 เหมือนกันได้หรือว่าจะเชิญเพื่อนมาเล่นด้วยกันได้เป็นทีมเดียวกันนะครับผมได้นั่นเองนะครับแต่ว่าโหมดนี้ผมจะไม่ค่อยได้เล่นเพราะว่าไม่ค่อยมีเพื่อนเล่น 2-2 เท่าไหร่นะครับและอีกโหมดหนึ่งครับคือ Ranking Manager อันนี้ยอดฮิตเลยครับสำหรับสายที่แบบว่าขี้เกียจเล่นเองนะฮะตรงนี้ครับ Ranking Manager นะครับอันนี้ผมยังไม่ได้เปิดแรงนะก็สามารถที่จะจัดแผนจัดตัวจัดทีมแล้วก็ปล่อย auto ได้นะครับวันหนึ่งเนี่ยเขาจำกัดแบบ auto ไม่เกิน30 ครั้งนะครับมันจะ reset ทุกเที่ยงคืนสำหรับใครที่อยากจะไต่ rank Manager นะครับหรือว่าเงินค่าไฟเหลือก็ลองดูครับปล่อยตอนนอนตื่นมาตอนเช้าก็หมด30แมตช์พอดีแหละนะต่อไปผมก็จะแนะนำเรื่องของสตาฟโค้ชละกันนะครับผมสตาฟโค้ชเนี่ยฮะโค้ชฝึกฝนนะครับซึ่ง ID นี้เนี่ยยังเป็นโค้ชระดับ1ดาวอยู่เลยนะ ก็เหมาะสำหรับการที่จะแนะนำผู้เล่นใหม่เหมือนกันนะครับก็พูดก่อนครับว่าเรื่องของสตาฟโค้ชเนี่ยมันเป็นเหมือน skill เสริมนักเตะตัวนั้นๆอะไรประมาณนี้นะครับอย่าง skill นี้เนี่ย skill ลูกงูฉกเนี่ยพัฒนาการสไลด์นะครับเวลาใส่นักเตะแล้วเวลาที่เรากดสไลด์นะครับคู่ต่อสู้เนี่ยมันจะเสริมประสิทธิภาพในการสไลด์ได้แม่นยำมากขึ้นแต่มันก็จะมีเลเวลของสตาฟมันนะอย่างอันนี้ก็จะเป็นเลเวล1 ดาวนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเรามีแต้มมี point เยอะๆเราสามารถอัพให้มันแบบว่าสไลด์ได้เลเวลเยอะขึ้นได้นะแบบแม่นยำขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับก็ผมจะแนะนำก่อนเลยครับใครที่มีแต้ม CP นะฮะแต้ม CP นี่ก็จะได้จากตรงนี้ครับ Challenge แล้วก็นี่ครับภารกิจนะครับเราทำภารกิจทุกภารกิจมันก็จะได้แต้มนะครับนี่ฮะแต้ม CP 250 100 แล้วก็มีคู่มือฝึกฝน อันนี้ก็ค่อนข้างสำคัญสำหรับระบบสตาฟโค้ชนะ เอาไว้อัปเกรดนั่นเองนะ แต่ผมจะแนะนำก่อนเลยนะสำหรับผู้เล่นใหม่นะสำหรับระบบสตาฟโค้ชนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีแต้ม CP อยู่แล้วนะครับ ผมแนะนำให้คุณ ทำโค้ช3ดาวก่อนนะครับ ซึ่งอดีนี้เนี่ยมันยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับผมก็จะแนะนำให้ทำตามผมแล้วกันนะครับ ก็ดึงโค้ชอะไรก็ได้มาก่อนเลยครับ ประมาณ 3 ตัวนะครับนี่ฮะโค้ช1ดาว 3 ตัวนะครับนี่ครับสตาฟโค้ช1ดาว 3 ตัวนะครับ ที่เราดึงมาเมื่อกี้ก็มาอัปเกรดตรงนี้ครับ อันนี้สำคัญนะครับ ใครที่แบบว่าเป็นผู้เล่นใหม่แล้วยังไม่รู้เรื่องระบบสตาฟโค้ชนะครับ ก็ทำตามผมได้นะครับ ใครที่ยังไม่เริ่มทำหรือว่ายังไม่เคยอัปเกรดโค้ชนะครับ พอเราอัพค่าพลังนะครับ ให้เต็มนะครับป้าบ แล้วก็สามารถเลื่อนขั้นมันได้นะครับ แต่ว่าเลื่อนขั้นแล้วมันจะหายไปนะ แต่มันเป็นสิ่งที่ต้องทำครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยทำนะครับ นี่ครับ เลื่อนขั้นครับ แล้วก็มาที่ตรงนี้ครับ รับสมัครทีมจ้างงานนะครับ ไอ้โค้ชที่เราพัฒนาให้เต็มแล้วก็อัปเกรดมันจะมาอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็เอามันเนี่ยยัดใส่นะทีมงาน A นะครับ ก็จะเป็นระดับการจ้างระดับ 3 แล้วนะครับ โอกาสได้เกรด 2 หรือว่าโค้ช2ดาวเนี่ย 100% 1 คน เราสามารถดูได้ตรงนี้ครับ คลิกไปครับ นี่ครับ ตอนนี้เราอยู่ในระดับ 3 ครับ มีโอกาสได้โค้ช2ดาวเพิ่ม 1 คนนะครับผม โอเค แล้วก็มาที่รับสมัครโค้ชนะครับ แล้วก็ refresh เลยครับ การ refresh หรือว่าการซื้อโค้ชเนี่ยเราจะใช้แต้ม CP อย่างที่บอกนะครับ แต่ว่าตรงนี้ครับ เมื่อเราได้โค้ช2ดาวแล้วครับ แล้วก็ซื้อเลยครับ ซื้อมา 3 ตัวนะครับ โค้ช2ดาวเรายังไม่ต้องแบบว่าสนใจนะครับว่าโค้ชโค้ชนี้มันดีหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ พอเราได้โค้ช2ดาวมาแล้วก็อัพเลเวลมันเหมือนเดิมครับ แต่ว่าตอนนี้แต้ม CP ผมไม่พอแล้วนะครับ แต่ก็จะแนะนำคุณผู้ชมนะครับให้อัพโค้ช2ดาวให้เต็มครับ แล้วก็พัฒนามันเหมือนที่เราพัฒนาโค้ช1ดาวเมื่อกี้นะครับ ให้มันได้ 3 คนนะครับ2ดาว 3 คนมันก็จะเป็น 6 ดาวใช่ไหมมันก็จะมาอยู่ตรงนี้ 6 ดาวเนาะแล้วก็ใส่โค้ช2ดาว 3 คนนะครับ มันก็จะเป็นระดับ 6 นะครับพอเราเป็นระดับ 6 แล้วเนี่ยเราจะได้โค้ช3ดาว 1 คนนะครับ พอมันเป็นโค้ช3ดาวเนี่ยไอ้ skill ตรงเนี้ยมันจะเป็น 2 ช่องนะครับ ก็คือมันจะมี 2 skill มันค่อนข้างคุ้มค่านะครับ ต่อการดึงไปใส่ตัวนักเตะในระดับเริ่มต้นนะครับ หรือถ้าใคร CP ไม่เยอะก็อาจจะดองไว้ก่อนก็ได้แล้วค่อยทำทีเดียวก็ได้นะครับ รอแบบค่า CP เยอะๆ ค่อยมาทำระบบ Staff Coach ก็ได้นะครับ อย่างตอนนี้ผมก็ไม่พอนะ อันนี้เป็นโค้ชน่าจะระดับไม่เกิน 4 ดาวนะ เพราะ 5 ดาวน่าจะเป็น 3 skill นะครับ เนี่ยเขาก็ใส่หาพื้นที่แทรกซึมนะ first touch นะสำหรับปีกซ้ายอะไรอย่างงี้นะครับ ลองก๊อปแนวทางเขาดูครับ หรือว่าถ้าอยากจะรู้ว่าโค้ชไหนเอฟเฟกยังไงเนี่ย ก็หาดูใน YouTube ได้นะ ในเรื่องของระบบสตาฟโค้ชที่แนะนำอะไรประมาณนี้พิมพ์ประมาณนี้ผมว่าน่าจะมีคนทำคลิปไว้อยู่นะครับ ก็ในเมื่อเราหาแผนได้แล้วนะครับแท็กติกได้แล้วนะ สมมุติว่าแผนนี้มันโดนใจผมแล้วกันนะ แล้วก็มาดูตรง setting กันเลยแล้วกันนะครับ ตรงนี้ฮะ ก็บางคนอาจจะอยากจะได้ setting ของผมนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูแล้วกันนะครับ ของผมจะเล่นแบบเต็มจอนะครับ ซึ่งการเล่นแบบเต็มจอนี้มันทำให้ภาพค่อนข้างลื่นไหล มากกว่าเล่นแบบไม่เต็มจอนะอันนี้ของผมนะฮะตั้งค่าหน้าจอครับอันนี้ก็ค่อนข้างสำคัญครับแสดงตำแหน่งผู้เล่นอันนี้ผมเปิดไว้นะครับเดี๋ยวจะได้เห็นในเกมนะมันจะเป็นวงกลมๆเขียวๆนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับค่อนข้างสำคัญครับเปลี่ยนชุดทีมตรงข้ามอัตโนมัตินะครับผมถ้าเกิดว่าเราเปิดเนี่ย ฝั่งตรงข้ามจะเป็นชุด ของทีมเยือนของเรานะครับถ้าเราเลือกทีมเยือนเป็นชุดอะไรฝั่งตรงข้ามจะเป็นชุดนั้นตลอดลูกบอลอันนี้ก็สามารถตั้งค่าได้ครับว่าเป็นลูกบอลตัวเองหรือว่าเป็นฟุตบอลอะไรนะครับแต่ว่าก็เป็นฟุตบอลตัวเองแล้วกันนะครับอันนี้ค่าปิงผมก็เปิดไว้นะครับดูนะครับว่าใครมันแหลกบ้างนะ <laughs> ส่วนตรงนี้ถ้าเราเปิดเป็นผู้เล่นทั้งหมดเนี่ยมันก็จะแสดง ผลของสตาฟโค้ชนะครับที่เราใส่นะใครที่แบบเฮ้ยโค้ชสตาฟโค้ชผมไม่ขึ้นเลยครับแบบพลังแฝงโค้ชที่ผมใส่มันไม่แสดงผลเลยนะฮะมาเปิดตรงนี้นะครับและนี่ครับโหมดกลางคืนนะครับก็แนะนำให้เปิดแล้วกันเพราะว่าถ้าเกิดว่าเล่นโหมดกลางวันเนี่ยบางทีมันไปเจอสนามที่เรียกได้ว่ามีเงาของสนามอะไรเงี้ยบางทีมันลายตาแล้วก็อาจจะมองยากนิดนึงก็ถ้าเป็นโหมดกลางคืนมันจะสว่างแล้วก็มองง่ายมากๆนั่นเองนะอันนี้ก็แนะนำให้เปิดนะฮะตั้งค่าผู้ชมวันนี้น่าจะเป็นเรื่องของคนที่เข้ามาส่องตอนที่เราเล่นนะครับก็ไม่ต้องอะไรมากครับตั้งค่าเสียงผมก็ตั้งประมาณนี้นะครับไม่ได้เปิดอะไรมากครับตรงนี้ก็ปิดเลยก็ได้ครับถ้าเราไม่ได้คุยกับใครนะในการเล่น 2-2 นะครับแต่ถ้าเราเล่น 2-2 แล้วก็เปิดไว้ก็ได้ครับคุยกับคนอื่นนะฮะตั้งค่าตัวช่วย AI นะครับอันนี้ผมใช้เป็นประมาณนี้นะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับว่าใครถนัดแบบไหนนะแล้วก็การตอบสนองการส่งเนี่ยแล้วแต่ครับถ้าเกิดว่าน้อยเนี่ย เวลาเรากดส่งปั๊บมันก็จะส่งเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราปรับมาเป็นระดับ10เนี่ยถ้าเกิดว่าเรากดส่งแล้วเราเปลี่ยนใจเราโยกอนาล็อกไปอีกทางนึงมันก็จะมีเวลาในการเขาเรียกว่าหน่วงในการส่งนิดนึงนั่นเองนะครับผมการควบคุมจอยครับ setting จอยผมใช้เป็นแบบนี้นะครับผมซึ่งบางคนอาจจะใช้ไม่เหมือนกันนะครับนี่ฮะเกมรุกเกมรับก็ปรับตามถนัดเลยนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ปะทะรุนแรงนี่ผมเพิ่งเลิกใช้ไม่นานมานี้นะครับเพราะว่าผมใช้แบบปะทะรุนแรงแล้วแบบบางทีมันเข้าพรวดมันเสียจังหวะเกินไปบางทีมันไม่ได้บอลมันก็ อาจจะทำให้หลุดได้เหมือนกันนะครับก็แล้วแต่นะแล้วแต่สถานการณ์บางทีมันก็มีประโยชน์นะครับตรงนี้แล้วก็จอยที่ผมใช้นี่เป็นจอย Xbox One นะครับก็ใครจะใช้ PS4 PS5 ก็แล้วแต่ครับแต่ผมนี่ใช้ Xbox One มาโดยตลอดนะก็เข้ามือแล้วก็ถนัดอยู่แล้วนั่นเองนะครับแล้วก็มันไม่ค่อยมีปัญหาอะไรไงคือมันเป็นของ Microsoft อะจอย Xbox อะคือเสียบปั๊บใช้ได้เลยนะใครที่ใช้ Windows 10 นี่ก็ไม่ต้องลงอะไรเพิ่มนะครับเอาละเมื่อเรามีแผนแล้วมีแท็กติกมีโค้ดมีอะไรแล้วเนี่ยหรือว่า setting จอย setting อะไรพร้อมนะเราก็น่าจะพร้อมจะเล่นใช่ไหมก็สำหรับสายฟรีนะครับมาดูตรงนี้ครับ Challenge นะครับ มันก็จะมี quest นะครับประจำวันประจำสัปดาห์ให้ดูนะครับออนไลน์เท่านั้นเท่านี้ได้อะไรยังไงนะครับบางทีก็จะมีอีเวนต์พิเศษตรงนี้เราก็มาหาดูได้นั่นเองนะครับอย่างตอนนี้ก็ login 12 วันได้เงินเท่าไหร่เนี่ย 200M 100M เนี่ยได้นะครับตามนี้ SVIP นะครับตรงนี้เนี่ยค่อนข้างสำคัญเลยทีเดียวนะครับ SVIP คือเหมือนคล้ายๆบัตร VIP อ่ะนะมันก็จะได้ผลประโยชน์นะครับในเรื่องของ EXP ผู้จัดการ EXP นักเตะซึ่งนักเตะมันเวล 5 อาจจะไม่ได้มีผลมากครับแต่มันจะมีผลในเรื่องของส่วนลดค่าภาษีตลาดนะครับ 20% นะฮะอันนี้สามารถช่วยได้นะจังหวะเราขายนักเตะเนี่ยมันหักภาษีเยอะมากครับเกมนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามี SVP เนี่ยเราจะได้เงินเพิ่มขึ้นนั่นเองนะต่อการขายนักเตะนะครับแล้วก็ SVP เนี่ยมันก็จะมีผลต่อการเล่นรายวันด้วยนะเนี่ยมันจะมี quest ของสำหรับ SVP โดยเฉพาะนะครับนี่ฮะมันก็จะได้ของเพิ่มขึ้นนะแล้วของดีกว่าคนที่ไม่มี SVP ด้วยนะเป็นสายเติมรายเดือนก็แนะนำนะ SVP หรือว่าอาจจะไม่ต้องเติมก็ได้นะครับแต่ว่าขอให้เข้าร่วมกิจกรรมของทาง FIFA อะไรอย่างนี้เนี่ยก็จะได้แบบเป็น 3 วัน 1 วัน 7 วันบ้างนะครับซึ่งไอ้พวกนี้เนี่ยมันจะมาตามพวกอีเวนต์ต่างๆอย่างเช่นไลฟ์สดการแข่งขันของ FIFA อะไรอย่างนี้เขาจะมีโค้ด item code แจกนะครับผมก็ลองไปติดตามเพจหรือว่าติดตาม YouTube ของ FIFA Online4 Official ดูนะครับนอกจากช่วยในเรื่องของการได้ไอเทมประจำวันที่มันพรีเมียมขึ้นแล้วนะครับยังช่วยในการลดภาษีนะฮะของการขายนักเตะด้วย 20% เลยนะอันนี้ค่อนข้างสำคัญนะครับสำหรับสายฟรีนะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างครับสำหรับคนที่งบน้อยนะแนะนำครับ Champion Pass ครับตรงนี้ครับซึ่ง Champion Pass เนี่ยมันก็คล้ายๆกับ Battle Pass ของเกมอื่นๆนั่นเองนะครับที่จะมีการซื้อแล้วเนี่ยมันจะปลดล็อก quest นะฮะเนี่ยมันจะมีภารกิจให้ทำครับอย่างนี้จะเป็นสัปดาห์ที่1นะครับเริ่ม 17 ถึง 23 นะครับผม ก็ทำ quest หมดนี่มันก็จะได้ EXP นะครับมาอัพเวลตรงนี้แล้วก็ได้ของตามช่องต่างๆนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีเวนท์ที่เหมาะกับคนที่เติมน้อยหรือเติมประจำรายเดือนนะเพราะว่าเนี่ยเลเวล30เนี่ยมันได้การ์ด94บวก8พร้อมเงิน 1,000 ล้านนะครับบวก3บวก5ด้วยนั่นเองครับแล้วก็ตรงนี้ Special Reward อย่าลืมมารับด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเวลเต็มแล้วเนี่ยนี่ครับการ์ด92บวก8นะครับคือ Champion Pass ใน 2023 นี่คือการันตีบวก8แน่นอนนะครับแต่ว่าจะได้ตัวไหนไม่รู้นะครับผมตอนนี้ยังเลเวล1อยู่นะครับแล้วก็ยังไม่ได้ซื้อนะซึ่งราคา Champion Pass นะครับก็จะมีแบบ basic กับพรีเมียมนะครับซึ่งผมก็แนะนำให้จัดแบบพรีเมียมเลยนะครับมันจะได้ของที่เยอะมากๆนะครับประมาณ 29,000 cash หรือประมาณ300 บาทมีทอนอ่ะเนี่ยผมซื้อเลย ID นี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวปั้นแล้วก็อาจจะทำทีมนะครับสายงบน้อยเติมน้อยนะไปแจกคนดูในอนาคตนะครับ เมื่อเราซื้อแล้วมันก็จะอัพเลเวลให้เราด้วยนะเลเวล6แล้วตอนนี้นะครับนี่ครับก็จะได้ของมาทำทีมในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ครับ Champion Spin อย่าลืมมาใช้ point ตรงนี้ด้วยนะครับนี่ครับตอนนี้ผมมี105 point นะ point นี่มันมาจากการพวกอัพเลเวลนะนี่ครับถ้าเราเลื่อนดูมันจะมีในไอ้กลมๆฟ้าๆนะครับโทเค็นนะครับโทเค็นเดี๋ยวมันจะปลดล็อกนะครับซึ่งตอนนี้เราเลเวล6เรามีอยู่ประมาณ105โทเค็นนะครับก็หมุนตรงนี้ด้วยนะครับอย่าลืมนะฮะใครที่เล่น Champion Pass นะครับมันก็การันตีไอคอนอยู่นะสำหรับ Champion Pass นี้นะครับ icon pack เป็นนักเตะตำนานนะ1ตัวนะครับผมแต่ว่าตัวไหนนี่ไม่รู้ต้องไปลุ้นกันเองนะครับผม หมดแล้วครับตอนนี้ครับไม่ได้นะเหลือ 1 2 3 4 5 เหลือ 5 ช่องนะครับซึ่งไอ้5ช่องนี้ก็โอ้โหอีกหลายเลเวลอะนะตอนนี้ผมเลเวล6เองมันมีถึงเลเวล30นะครับก็ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่มีเวลาเล่นหรือไม่ได้เล่นบ่อยๆก็ไม่แนะนำให้เติมนะครับตรงนี้เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ถึง30มันก็ไม่คุ้มอะเนี่ยอย่างอันนี้พวกนี้ก็ไม่ได้นะครับมันก็ไม่คุ้มอะต้องทำให้ถึง30หรือว่าจะใช้ตังค์แก้ปัญหาก็ได้ครับซื้อเลเวลนะฮะ <laughs> เนี่ยฮะถ้าถึงเวล30จากเวล6ก็ประมาณเติมอีกประมาณ700อะ700มีทอนนะครับ อันนี้ก็ปลดล็อกเลยนะครับทุกอย่างทั้งหมดนะแต่ผมก็ค่อยๆทำไปแล้วกันครับ ID นี้นะไม่ได้รีบอะไรเท่าไหร่ครับภารกิจก็เหลืออีกตั้งเยอะนะครับที่มันจะได้แต้มนะครับสำหรับวันนี้ก็แนะนำประมาณนี้แล้วกันนะใครที่แบบงบน้อยนะครับโอเคล่ะหลังจากที่เราเติม Champion Pass ไปเมื่อกี้เนาะก็ได้ของมาเยอะพอสมควรนะครับงบ300เมื่อกี้มาดูกันว่าเราจะได้ทีมแบบไหนกันบ้างนะครับในคลิปแรกของ ทีมนี้นะครับนี่ฮะสังเกตว่าเราสามารถที่จะติ๊กการ์ดนะครับทุกการ์ดได้แล้วตอนนี้นะครับเปิดพร้อมกันทีเดียวเลยครับอันนี้คือเขาอัปเดตมาใหม่นะ และเปิดมาครับมีพูดนิดนึง โอ้มูเซียล่าบวก4นะครับ stat 108เลยครับก็ถือว่าได้ตัวแบกนะเจ้ามูเซล่านะครับเล่นกลางรุกได้ด้วยนะครับแล้วก็ดินโญ่นี่ยังใช้ได้อยู่เชสนี่ FP18 น่าจะใช้ได้แหละมั้งตัวนี้สูงนะต่อไปครับมาเปิดเงินกันดีกว่าครับไปครับ random เงินครับ 5,000M ได้เท่าไหร่500 <laughs> ตรงนี้ก็ยังมีเงินอีกนะครับผมเปิดให้หมดเลยแล้วกันนะครับได้เพิ่มมาอีก700นะครับผมแล้วก็อันนี้ครับเป็นแพ็คโค้ดนะอันนี้ถือว่าค่อนข้างดีนะครับแพ็คโค้ดระดับ6ดาวเลยคือมันจะมี skill 3ช่องนะใครที่เติม Champion Pass เนี่ยมันก็จะได้อะไรพวกนี้ด้วยนะซึ่งมันก็ค่อนข้างดีมั้งอันนี้โค้ดอะไรวะเนี่ย <laughs> มัน bug 2ช่องไปส่องดูดิเราได้โค้ดอะไรมานะครับนี่ครับโค้ดที่เราเปิดได้ครับเมื่อกี้ถ้ามันเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ก็คือเป็นโค้ดที่ไม่สามารถที่จะเลื่อนขั้นได้นะคือมันเป็น special code นะครับเท่าที่ดูโค้ดนี้มันเหมาะสำหรับกองกลางนะกองกลาง CM CDM อะไรเงี้ยก็ถือว่าใช้ได้นะครับแต่ว่าตอนนี้เราต้องมาลงทะเบียนนักเตะก่อนนะครับผมจะใช้มูเซล่านะที่เปิดได้นะครับใช้ทุกคนเลยดีกว่าตอนนี้ทีมเรากากมากนะครับเราเปิดอะไรได้เราก็ใส่ไปก่อนนะครับผมโอเคละทีมเรานี่แทบจะครบแล้วนะครับเหลือกองหลังตัวหนึ่งครับที่เราเปิดไม่ได้นะผมต้องการที่จะเสริมกองหลังนะครับเราจะทำยังไงดีครับเรามาที่ Transfer Market ครับตรงนี้ฮะด้านล่างเลยครับเป็นตลาดนักเตะนั่นเองนะคุณผู้ชมนะครับมันก็แสดงสถานะต่างๆนะครับค้นหาบ่อยสุดตอนนี้เป็นเลวานดอฟสกี้นะปีล่าสุดนะครับโอ้โห บอกเลยว่าน่าใช้สุดๆครับตัวนี้เอาละเรามาหากองหลังกันดีกว่าครับไปที่ค้นหาขั้นสูงครับตรงนี้มันจะมีเมนูนะในการค้นหานะตามตำแหน่งต่างๆอย่างถ้าเราอยากได้กองหลังเราก็มาที่ DF นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นการเลือกแบบละเอียดเข้าไปอีกครับอย่างกองหลังก็จะมีหลายตำแหน่งใช่ไหมมีแบ็กซ้ายแบ็กขวาแล้วก็เซนเตอร์แบ็กผมอยากหาเซนเตอร์แบ็กผมก็มาติ๊กตรงนี้นะครับแล้วก็กด search ไปครับกดแว่นขยายนะ search นะครับก็จะมีกองหลังให้เราเลือกมากมายครับซึ่งตัวบนๆนี้จะเป็นพวกตัว top นะค่าพลังสูงๆนะครับแต่ว่าเรางบประมาณ 2,000 น่ะ2,000 ขอแบบพอใช้ได้ก็พอนะเนี่ยอย่างมาลดินี่นี่ได้ไหมอาจจะเป็นปีที่เก่าลงมาหน่อยแต่ว่า stat ก็ไม่แย่นะครับสำหรับตัวนี้ครับผมก็เลือกเป็นมาลดินี่แล้วกันครับพอซื้อเสร็จก็แทนโทโมริไปเลยละกันนะครับผมนี่ฮะและเมื่อมาลดินี่มาอยู่ในทีมแล้วเนี่ยเอ้ยคุณผู้ชมเห็นอะไรไหมครับ นี่ครับแดงๆค่า FP มันเกินครับถ้าเกิดว่าเกินแบบนี้มันจะลงแรงไม่ได้นะเพราะฉะนั้นผมอาจจะต้องหาตัวที่แบบว่ามัน FP น้อยลงหน่อยอ่ะซึ่งส่วนมากในภาคนี้ครับเขาจะไปลดความสำคัญของนักเตะตำแหน่งแบ็คนะครับซ้ายขวาหรือว่าโกนะครับทำให้ FP มันลดลงมาหน่อยก็ตัวเดิมเราเท่าไหร่20ใช่ไหมเราก็หาสัก FP 18แล้วกันนะครับแบ็คซ้ายก็เลือกตามความชอบได้เลยครับแต่ผมแนะนำนะให้มีแบบว่าเปิดบอลจากด้านข้างหรือว่า skill เลี้ยงเร็วก็จะดีนะครับเผื่อแบบว่าเติมขึ้นไปเปิดอะไรอย่างงี้นะครับเนี่ยอย่างเบรเม่เนี่ยแบ็คซ้ายตำนานทีมชาติเยอรมันเนี่ยก็มีเปิดบอลจากด้านข้างด้วยครับแล้วก็มีปั่นโค้งด้วยนะแต่วันนี้ผมขอเลือกเป็นกิลมาโดแล้วกันนะครับน่าจะทรงดีนะ ก็ลองนักเตะอินดี้ดูบ้างครับที่มันไม่นิยมนะฮะ นี่ครับก็ใส่แทนตายาฟิโก้ไปเลยครับค่าพลังอาจจะดูน้อยกว่านะครับแต่ว่าเราต้องทำใจครับเพราะว่าค่า FP เราไม่พอนะมาลุยกันเลยดีกว่าครับ ranking เกมแรกของทีมนี้นะครับในการกลับมาเล่นนะของ ID เก่าเก็บของผมนะครับเจอกับใครวะเนี่ย Not Tube เหรอ <laughs> สีเสื้อทีมลิเวอร์พูลด้วยนะฮะเอ้าเปลี่ยนเสื้อโอเคมานี่ครับอันนี้เขาก็น่าจะเป็นทีมใหม่เหมือนกันนะดูดิเขายังมีตัวบวกศูนย์อยู่2ตัวเลยอ่ะก็ค่าพลังทีมเราอ่ะจะไม่ได้เยอะมากนะครับเพราะฉะนั้น การเล่นเกมที่มันเร็วเกินไปก็อาจจะไม่ค่อยดีครับเอาจริง ค่อยๆเคาะดีกว่านะ <laughs> ผมอาจจะยังไม่ชินกับนักเตะด้วยแหละนะครับ เพราะว่าทีมหลักผมนี่ค่าพลังมันสูงแล้วมันเล่นง่ายมันเร็วแล้ว อันนี้อาจจะไม่ได้เร็วมากครับ ต้องค่อยๆ เคาะช่องไปยิงล้ำหน้าครับพิซิโก้ นี่ไงฟานไดจะเลี้ยงโอ้โหอย่ากับกองหน้านะฟานไดเนี่ย แหมเป็นกองหลังแท้ๆหมูเสียล่าเรียบร้อยแล้วครับ โอ้โห นำไปก่อน 1-0 นะฮะ มาเลยครับลิเวอร์พูลครับมาเน่ครับปีไลท์โอ้โหจ่ายอย่างงี้ก็ กินนิ่มนี่ครับ มาที่ เปโดครับ เปโดปาดเลียดๆให้มูเซล่า ติดเซฟ สั้นๆเกียรติศักดิ์เสนาเมืองครับเปิดเท้าซ้ายไม่ดีเท่าไหร่ ไปแล้วครับเตียโก้โอ้โหไม่ได้ครับ เบเนวิส ข้างล่างว่างข้างบนก็ลากอยู่ กิลมาโดไม่ทันแต่ว่าเขาเลี้ยงมาใส่ก็โดนแย่แล้วครับ มาแล้วครับโมเซล่าขวาก่อน วันบิซากา วันบิซากา ไปครับ เกียร์มาโด เปิดเท้าซ้ายมาให้ซิโก้โหมงไม่ตรงกรอบครับ เอาแล้วลิเวอร์พูลจะได้บุกบ้างครับตอนนี้ อันเดรอุ้ยจิมไม่โดน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาดินี่ โอ้โหแล้วโดนยิงจนได้ครับโมซาร่ายิงขวาด้วย โมเซล่านี่น่าจะเป็นตัวที่จบยังไม่ดีเท่าไหร่ครับถ้านอกกรอบ ต้องหาจังหวะจบในกรอบครับ โดนจิ้มออกไปครับแม่นอยู่เหมือนกันนะคนนี้ เปิดมาได้มงนะโหติดเซฟ ยังรอดอยู่ครับลิเวอร์พูล ดินโย จ่ายเข้าไป ไม่ถึงมูเซล่าแต่ยังได้อยู่ครับมูเซล่า เรียบร้อยครับโอ้โห skill นี้ ดูดีมีประโยชน์เลยครับสำหรับ flip flap แบบว่าเหมือน reverse นะเมื่อกี้ มูเซล่าปั่น เก็บไปอีกครับ แฮตทริกไปแล้วมั้งเนี่ยมูเซล่านะครับ เหมาดินี่เนี่ยครับจิ้มโคตรแมน ไปครับ ไปแล้วครับอุ้ย ล้นไปหน่อย โอ้ช่องสวยครับ ยิงแบบไซก้อยครับ ซิโก้เกียรติศักดิ์ครับ การยิงแบบไซก้อยก็กดยิงลูกปั่นนะแล้วก็ยิงนะครับ ดินโยปั่นขวา ไม่ได้ เอ้าไม่เข้า <laughs> โอเคนะฮะก็จบแล้วเรียบร้อยนะครับโอ้โหมูเซล่านี่โคตรแบกเลยนะเกมแรกนะครับ <laughs> เกมแรกของเขานะครับผมเอาละครับสำหรับคลิปแนะนำผู้เล่นใหม่ก็น่าจะประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าตกหล่นอะไรไปก็คอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับหรือว่าสงสัยอะไรตรงไหน inbox มาถามในแฟนเพจหรือว่าคอมเมนต์ด้านล่างไว้ได้นะเผื่อว่าผมจะได้มาทำคลิปแนะนำผู้เล่นใหม่ต่อนั่นเองครับสำหรับระบบไหนที่อาจจะงงๆอยากได้คำแนะนำเพิ่มอะไรอย่างนี้นะครับก็คอมเมนต์บอกถามไว้ได้ด้านล่างนะฮะแล้วเดี๋ยวผมจะไล่ตอบหรือไม่ก็อาจจะทำคลิปบอกอีกทีละกันนะครับเอาละทีมนี้ก็ในอนาคตนะครับน่าจะทำไว้แจกคนดูแน่นอนนะแต่ว่าตอนไหนนั้นไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวทำแบบฟูๆไปก่อนนะตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะทำไปแนวทางไหนแล้วก็งบยังไม่ได้มีด้วยนะครับตอนนี้ผมก็เติมแค่ Champion Pass พอนะครับแล้วก็เน้นเก็บ quest แต่จะไม่เน้นตีบวกนะทีมนี้ผมบอกเลยว่าผมอยากได้ตัวไหนผมจะเก็บตังค์ซื้อนะครับผมจะไม่ตีบวกก็คอยติดตามกันแล้วกันนะครับว่าทีมนี้มันจะไปแนวทางไหนหรือจะเสริมอะไรใครบ้างนะครับในอนาคตก็จะทำออกมาเรื่อยๆแล้วกันนะสำหรับทีมสายเติมน้อยนะครับทีมนี้นั่นเองครับฝากกดไลค์ไว้ด้วยครับถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์หรือว่ามีสาระนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปแล้วครับสำหรับวันนี้สวัสดีบาย